สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Zense บันเทิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แรปเตอร์ขอมาแบบสั้นกระชับและแปลกนิดนึงค่ะ เพราะแรปเตอร์จะพาทุกคนไปรับชมความสร้างสรรค์ของการเนรมิตจักรยานคันเก่าให้ดูใหม่น่าใช้สุดๆ ในสไตล์พี่แจ๊สกันค่ะ ซึ่งการดีไซน์ครั้งนี้เนี่ยพี่แจ๊สเป็นคนลงมือเองและออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะคะ เริ่มจากการหาวัตถุดิบเตรียมอุปกรณ์ รวมไปถึงการบิวหรือขึ้นรูปงานนั่นเองล่ะค่ะ และในระหว่างที่พี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆ รวมถึงแขกรับเชิญสาวสวยคุณแอร์ภัณฑิราของเราได้รันบทขึ้น พี่แจ๊สก็ไม่ละเลยกับงานศิลป์ชิ้นนี้เลยล่ะค่ะ เอ่อพี่แจ๊สคะ ในฉากนี้จริงๆแล้วพี่รับบทเป็นอะไรเหรอคะ หรือว่าเป็นตัวฟรีคะพี่ ดูเหมือนว่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะคุณขา และนี่ก็คือจักรยานงานสร้างสรรค์แบบ ดี ไอ วาย ในสไตล์ของพี่แจ๊สนะคะ ท่อ bamboo ไฟท้ายเมมโบ handle high และไส้ไก่ทองคำ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ถ้าถามว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะคะ ไปดูค่ะ เออพี่แจ๊สคะ ดูเหมือนน่าจะโอเคนะคะพี่ แต่มันไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะโถ และนี่คือสิ่งที่แรปเตอร์นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นแก๊กเล็กๆ น้อยๆ วอร์มขากรรไกรถ้าเทียบกับเทปเต็มแล้วก็ไม่ได้แน่ๆ และถ้าอยากจะฮาแบบเต็มๆ พร้อมแขกรับเชิญสุดสวย cutie kawaii girl อย่างพี่แอร์ภัณฑิราแล้วแล้วก็พบกันได้ในทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาเดิม สี่โมงเย็นนะคะ วันนี้หมดเวลาของแรปเตอร์และ Zense บันเทิงแล้วค่ะ bye.